คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมฉันถึงรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา ทั้งที่ฉันเพิ่งจะอายุ 30 กว่าๆ หรือทำไมพ่อแม่ของฉันถึงไม่มีพลังเหมือนแต่ก่อน มีเคล็ดลับอะไรที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี และมีความสุขในทุกช่วงวัยบ้าง สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาสำรวจหัวข้อที่น่าสนใจมาก วิธีรักษาร่างกายให้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน มีสุขภาพดีและมีอายุยืนยาว แม้ว่าคุณจะมีอายุมากกว่า 50 ปีก็ตาม ในประเทศไทยที่มีวิถีชีวิตที่เร่งรีบ อากาศร้อนตลอดทั้งปี และมีความกดดันจากการทำงาน การรักษาสุขภาพไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไม่ต้องกังวล เพียงแค่เปลี่ยนวิธีการกินของคุณเพียงเล็กน้อย คุณก็สามารถเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคุณได้ ในวิดีโอนี้ ฉันจะแบ่งปันอาหาร 7 ประเภทที่หาได้ง่าย อร่อยมาก และเหมาะกับรสนิยมของคนไทยอย่างสมบูรณ์แบบ ช่วยเพิ่มเชื้อเพลิงพิเศษในร่างกายที่เรียกว่า NAD NAD คืออะไร NAD เปรียบเสมือนน้ำมันเบนซินคุณภาพสูงที่ช่วยให้เซลล์ของคุณทำงานได้อย่างราบรื่น ทำให้คุณดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพดี อาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพของคุณเท่านั้น แต่ยังนำไปใส่ในอาหารจานโปรดของคุณ เช่น ส้มตำ แกง หรือชาไทยได้ง่ายอีกด้วย ที่สำคัญกว่านั้น ฉันจะให้คำแนะนำทีละขั้นตอนเพื่อให้คุณนำไปปฏิบัติได้ในวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม ตอบคำถามนี้ก่อน คุณกิน ปลาเผา ผักสด หรืออาหารรสเผ็ด ถ้าใช่ แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอาหารจานโปรดของคุณ แล้วมาดูกันว่าอาหารจานนั้นอยู่ในรายชื่อ 7 รายการนี้หรือไม่ มาดูกันว่า NAD คืออะไร และทำไมจึงมีความสำคัญต่อสุขภาพของเรา
NAD นานแค่ไหน สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาไขความลับของสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า น้ำมันชั้นดีของร่างกาย นั่นคือ NAD ถ้าคุณอยากรู้ว่า NAD คืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญกับสุขภาพของเรา โดยเฉพาะในวัย 30 40 หรือ 50 ปีขึ้นไป มาฟังกันเลย
NAD คืออะไร NAD หรือ Nicotinamide Adenine Dinucleotide คือโมเลกุลเล็กๆ ในเซลล์ของเราที่เหมือนเชื้อเพลิง ชั้นยอด คอยเปลี่ยนอาหารที่เรากินให้เป็นพลังงาน ลองนึกภาพ NAD เหมือนน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ร่างกาย ถ้ามี NAD เพียงพอ คุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า สมองปลอดโปร่ง ผิวพรรณสดใส และร่างกายแข็งแรง แต่ถ้า NAD ขาดหาย คุณจะรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย และเหมือนแบตเตอรี่ร่างกายหมดเร็วขึ้น ที่น่าสนใจคือ NAD ไม่ได้แค่ให้พลังงาน มันยังช่วยซ่อมแซมเซลล์ป้องกันการแก่ก่อนวัย และอาจช่วยให้เรามีชีวิตยืนยาวขึ้นด้วย
ทำไม NAD ถึงสำคัญกับคนไทย เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะตั้งแต่ 30-40 ปี NAD ในร่างกายจะลดลงถึงครึ่งหนึ่ง ลองนึกภาพมอเตอร์ไซค์เคิลที่น้ำมันเหลือแค่ครึ่งถัง มันวิ่งได้ แต่ไม่แรงเหมือนเดิม ในประเทศไทย ด้วยชีวิตที่เร่งรีบ อากาศร้อนชื้น และบางครั้งการกินอาหารที่ไม่สมดุล เช่น ขนมหวานหรืออาหารทอดมากเกินไป ทำให้ NAD ลดลงเร็วกว่าที่ควร ส่งผลให้เราเหนื่อยง่าย เครียด นอนไม่หลับ หรือรู้สึกว่าแก่เร็วกว่าที่ใจอยาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนัก หรือต้องดูแลครอบครัว NAD ที่ลดลงอาจทำให้รู้สึกว่าพลังชีวิตหายไป แต่ข่าวดีคือ คุณสามารถเพิ่ม NAD ได้ด้วยการกินอาหารที่เหมาะสม
แล้วเราจะเพิ่ม NAD ได้ยังไง นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังอย่างดร.เดวิด ซินแคนพบว่าอาหารที่อุดมไปด้วยไนอาซินหรือวิตามิน B3 และสารอาหารบางชนิดสามารถช่วยกระตุ้น NAD ได้ และที่เจ๋งกว่านั้นคืออาหารเหล่านี้หาได้ง่ายในตลาดไทย และสามารถนำมาทำเป็นเมนูอร่อยๆที่เราคุ้นเคย เช่น ปลาย่าง ผัดผักบุ้ง หรือแกงกะหรี่ ไม่ต้องกินยาแพงหรืออาหารเสริม แค่เลือกกินให้ถูก คุณก็เติมเชื้อเพลิงให้ร่างกายได้แล้ว วันนี้เราจะมาแชร์ 7 อาหารสุดยอดที่ช่วยเพิ่ม NAD และทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ย้อนวัย อาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังเข้ากับรสชาติและวิถีชีวิตแบบไทยๆ อย่างลงตัว พร้อมแล้วหรือยัง มาดูกันเลยว่า 7 อาหารนี้มีอะไรบ้าง
ก่อนที่เราจะไปดูอาหารทั้ง 7 อย่าง คุณรู้สึกเหนื่อยง่ายในช่วงบ่ายหรือเปล่า ถ้าใช่ลองคอมเมนต์ว่าเหนื่อยมาก แล้วเราจะมาดูกันว่า 7 อาหารนี้จะช่วยชาร์จพลังให้คุณได้ยังไง ไอเดียที่ 2 7 อาหารเพื่อเพิ่ม NAD ที่เหมาะกับประเทศไทย ในกรณีนี้ 7 เดือนต่อมาทองคำจะถูกถ่ายโอนไปยัง NAD ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ภาษาจีนได้พัฒนา และภาษาจีนก็ได้พัฒนามาโดยตลอด สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ คุณคือคนเดียวที่รักคุณ
1. หากคุณต้องการกำจัดไนอาซิน คุณต้องกำจัดมัน หากคุณต้องการเป็นคนดี คุณต้องทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากคุณใช้ไนอาซิน วิตามิน B3 และวิตามิน B3 คุณสามารถใช้ NAD ได้ ในกรณีของปลาเผาหอมที่เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มน้ำพริกเผ็ด ไม่เพียงแต่จะอร่อยเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เซลล์ของคุณหายใจได้ดีขึ้นอีกด้วย ยิ่งเพิ่มพลังงานมากขึ้น วิธีการเตรียม เลือกปลาสดที่ตลาด เติมเกลือและใบมะนาว ย่างบนแปลงดอกไม้เพื่อให้มีกลิ่นหอม ในกรณีนี้หากคุณต้องการกำจัดผัก คุณสามารถกำจัดออกซิโทซินได้ ในกรณีของ NAD นอกจากนี้ในกรณีที่ให้โอเมก้า 3 ดีต่อหัวใจและสมอง ทำให้คุณตื่นตัวมากขึ้น
2. ถ้าอยากเป็นคนดีต้องระวัง NAD ถ้าเป็นแฟนคลับก็จะใจเย็นได้ ใจเย็นได้ ถ้าดื่มไนอาซินแล้วดื่มก็ดื่มได้ในประเทศไทย ผู้ชายทำให้หน้าเป็นแดดสองหน้า และมองพระอาทิตย์ตอนเช้า วิธีเตรียมในกรณีของผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือผู้หญิง ควรทำตัวให้แตกต่างตัวอย่างซื้อตับสด สีแดงเข้ม ไม่มีกลิ่นเหม็น ทำงานหนักมาสักพักแล้ว ในกรณีนี้ใช้วิตามิน A ในการปกป้องร่างกายจากวิตามิน A และวิตามิน A จะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย
3. ผักโขมผัดกระเทียมแหล่งของไฟเบอร์และไนอาซิน ผักโขมผัดกระเทียมผักบุ้งช่วยขับสารพิษในร่างกาย ปรับสมดุลความร้อนตามหลักการแพทย์แผนไทย 4. เห็ดผัดหรือหม้อไฟอาหารหมักตามธรรมชาติเห็ด โดยเฉพาะเห็ดฟางหรือเห็ดเข็มทอง มีแบคทีเรียที่มีประโยชน์ซึ่งช่วยให้ร่างกายผลิต NAD ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในประเทศไทย เห็ดมักพบในต้มยำหม้อไฟหรือผัดผักวิธีทำ ใส่เห็ดในต้มยำหม้อไฟหรือผัดกุ้งกับพริก เคล็ดลับเห็ดสดจะคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ได้มากกว่าเห็ดแห้งประโยชน์ เห็ดช่วยสนับสนุนระบบย่อยอาหาร เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เหมาะกับปรัชญาไทยที่ว่าอาหารคือยามาก
5. แกงไก่ขมิ้นพลังของสารข้อคูมินขมิ้น ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ขาดไม่ได้ในแกงไทย มีสารข้อคูมิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเพิ่ม NAD และต่อต้านการอักเสบ แกงไก่ขมิ้น แกงกะหรี่ เป็นวิธีที่ดีในการผสมผสานอาหารชนิดนี้ วิธีทำปรุงแกงด้วยไก่ ขมิ้นสด กะทิ และใบตะไคร้ ใช้ปริมาณน้ำตาลน้อยลง เพื่อให้มีสุขภาพดี เคล็ดลับ ขมิ้นสดดีกว่าผงขมิ้น หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด ประโยชน์ ข้อคูมินช่วยลดอาการปวดข้อ ปรับปรุงอารมณ์ เหมาะกับผู้สูงอายุ
6. หอมหัวใหญ่ในส้มตำแหล่งคอซิตินที่อุดมสมบูรณ์ หอมหัวใหญ่ซึ่งมักพบในส้มตำมีคอซิติน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้อง NAD ส้มตำไม่เพียงแต่มีรสชาติอร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นเคล็ดลับในการมีอายุยืนยาวอีกด้วย วิธีการทำผสมหอมหัวใหญ่หั่นบางๆ ลงในส้มตำกับมะละกอ มะเขือเทศ และน้ำปลารสเผ็ด เคล็ดลับหอมหัวใหญ่สีม่วงมีคอซิตินมากกว่าหอมหัวใหญ่สีขาว ประโยชน์ คอซิตินช่วยลดการอักเสบ เพิ่มความต้านทาน ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก
7. กุ้งลายเสือย่างโอเมก้า 3 เพื่อสุขภาพโดยรวม สุดท้าย กุ้งลายเสือซึ่งเป็นอาหารจานโปรดของคนไทย เป็นแหล่งโอเมก้า 3 ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งช่วยเพิ่ม NAD และลดการอักเสบ การย่างหรือปรุงกับต้มยำก็เป็นตัวเลือกที่ดีทั้งคู่ วิธีการเตรียม ย่างกุ้งลายเสือด้วยเกลือพริก หรือใส่ในต้มยำหม้อไฟ เคล็ดลับ เลือกกุ้งสดที่มีตาใสและเปลือกมันวาว หาซื้อได้ง่ายตามตลาดอาหารทะเล ประโยชน์ โอเมก้า 3 ดีต่อหัวใจ สมอง และผิวหนัง ช่วยให้คุณดูอ่อนเยาว์ลง ปฏิสัมพันธ์ คุณมักทานอาหารจานใดใน 7 จานนี้ ปลาเผา ส้มตำ หรือแกง แสดงความคิดเห็นและแบ่งปันวิธีการปรุงของคุณ เราอยากรู้
การนำอาหารเข้ามาในชีวิตประจำวันของคุณ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ตอนนี้คุณทราบอาหารทอง 7 ชนิดที่ช่วยเพิ่ม NAD แล้ว คุณจะนำอาหารเหล่านี้เข้ามาในชีวิตที่ยุ่งวุ่นวายของคุณได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล เราจะแนะนำคุณทีละขั้นตอน ซึ่งทำได้จริงและเหมาะกับวิถีชีวิตของคนไทย ขั้นตอนที่ 1 การวางแผนอาหาร ในแต่ละสัปดาห์ให้จัดทำเมนูที่มีอาหารอย่างน้อย 3-4 จานจากรายการด้านบน ตัวอย่างเช่น วันจันทร์ ปลาเผากับผักสด วันพุธ ส้มตำกับหัวหอมและกุ้ง วันศุกร์ แกงไก่ขมิ้นสำหรับมื้อเย็น การวางแผนเพียง 15 นาทีจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการจับจ่ายและทำอาหาร
ขั้นตอนที่ 2 ซื้อวัตถุดิบสดใหม่ ไปตลาดในท้องถิ่นในประเทศไทย ตลาดมักเต็มไปด้วยปลาสด กุ้ง ผักโขม และขมิ้น เลือกวัตถุดิบสดใหม่ที่มีสีสันสวยงาม และถามผู้ขายว่าจะถนอมอาหารอย่างไร เพื่อรักษาคุณค่าทางโภชนาการ หากคุณยุ่ง คุณสามารถซื้อตับหมูหรือกุ้งแช่แข็งได้ แต่โปรดอย่าลืมตรวจสอบคุณภาพ ขั้นตอนที่ 3 ทำอาหารไทยแบบง่ายๆ และดั้งเดิม ไม่ต้องยุ่งยาก ตัวอย่างเช่น การผัดผักบุ้งกับกระเทียมใช้เวลาน้อยกว่า 10 นาที หรือการทำส้มตำใช้เวลาเพียง 15 นาทีก็ได้อาหารจานอร่อยแล้ว เคล็ดลับคือต้องคงรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มแบบไทยๆ ไว้แต่ลดน้ำตาลและน้ำมันลงเพื่อสุขภาพที่ดี
ขั้นตอนที่ 4 ปรับสมดุลตามหลักการแพทย์แผนไทย ตามหลักการแพทย์แผนไทย อาหารต้องสมดุลระหว่างร้อนและเย็น เช่น ปลาเผาร้อน ควรทานกับผักบุ้ง เย็น ขมิ้นและหัวหอมช่วยปรับสมดุลพลังงานตามหลักปรัชญาหยินและหยาง รับฟังร่างกายของคุณและปรับรสชาติของคุณ ความท้าทายสัปดาห์นี้ ลองทำอาหารจานใดจานหนึ่งจากรายการด้านบน เช่น ปลาเผาหรือแกงขมิ้น ถ่ายรูปอาหารจานนั้นแล้วแชร์ในความคิดเห็น หรือแท็กช่องของเราบนโซเชียลมีเดีย เราจะเลือกผู้โชคดี1คนเพื่อส่งคำอวยพรสุขภาพพิเศษ
เราเพิ่งค้นพบอาหารสีทอง 7 ชนิดที่ช่วยเพิ่ม NAD ซึ่งเป็นเคล็ดลับในการมีร่างกายที่เต็มเปี่ยมด้วยพลัง และมีสุขภาพดีในทุกช่วงวัย ตั้งแต่ปลาเผา ตับหมูผัดตะไคร้ ผักบุ้งผัดกระเทียม แกงขมิ้น และกุ้งลายเสือ ล้วนเป็นเมนูคุ้นเคยที่หาซื้อได้ง่ายในตลาดของไทย เพียงแค่เพิ่มอาหารเหล่านี้ลงในมื้ออาหารของคุณ ไม่เพียงแต่จะชาร์จพลังให้กับเซลล์ของคุณเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณดูอ่อนเยาว์ สดใส และมีอายุยืนยาวขึ้นอีกด้วย
สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนิสัยการกินของคุณทั้งหมด เพียงแค่ปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เช่น เพิ่มหัวหอมลงในส้มตำ หรือทำสุกี้เห็ด คุณสามารถดูแลสุขภาพของคุณแบบไทยๆได้ ทั้งอร่อยและสมดุลหอยินหยาง อาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ดีต่อร่างกายของคุณเท่านั้น แต่ยังเตรียมง่าย เหมาะสำหรับคนยุ่งที่สุดอีกด้วย เริ่มเลยวันนี้ เพราะสุขภาพของคุณสมควรได้รับความรัก
ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว เราท้าให้คุณลองทำอาหารจานใดจานหนึ่งจากรายการนี้ในสัปดาห์นี้ อาจเป็นปลาเผาหอมๆ หรือแกงขมิ้นสีเหลืองสด ถ่ายรูปอาหารของคุณแล้วแชร์ในช่องแสดงความคิดเห็น หรือโพสต์บนโซเชียลมีเดียแล้วแท็กช่องของเรา เราจะเลือกผู้โชคดีหนึ่งคน เพื่อส่งคำอวยพรเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษ และอย่าลืมว่า หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์แชร์กับเพื่อนของคุณ และสมัครรับข้อมูลช่องของเรา เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับการใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพอื่นๆ คุณพร้อมแล้ว เปลี่ยนแปลงยังไงดี ฝากความคิดเห็น เราจะพยายาม เพื่อแจ้งให้เราทราบ ในวัฒนธรรมไทย มีคำกล่าวโบราณว่า กินอาหารให้มีประโยชน์ จิตใจจะแจ่มใส ดูแลร่างกายให้เหมือนกับดูแลวัดด้วยความเคารพและความรัก ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า